ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเสริมบุญบารมีให้ตนเองจึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญกิตตภาวนาเป็นลำดับสืบไปบทนมสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อารหธงสัมมาสัมพุทโอภะขวาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอาราธนดับเปิงกิเลสเบิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังระขวันตังอภิวาเทมี ข้าพระเจ้าอาภิบาทพระผู้มีรพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสวากาโตภาคาวตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีรพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธรรมมังนามัสสามี ข้าพระเจ้านามัสการพระธรรมสุปฏิปันโนภางขาวโตสาวกกสังโคพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสร้งคังนามามีข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโร ริสธรรมมาสารธิสธาเทวมนุสานังพุทโธภาควาติสวะคาโตภาควาตาธรรมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปาติ ปันโนภาคาวะโตสาวกสังโคอุชุปฏติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโคญาญาปฏติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโคสามีจิปฏติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโคญาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ นาทปุริสาปุฆลาเอสะพะวะโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทากิเนยโยอัญชาลีการนิโยอนุตารังปุญญาเขตังโลกาสติอิติปิโสพะขวะอระหังสัมมาสัมพุ ทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมมสารธิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภะคะวตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปั ปัสสิกโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปาติป uh ันโนภาควาโตสาวกสังโฆอุปาติปันโนภาควาโตสาวกสังโคญาญาปาติปันโนภาควาโตสาวกสังโคสามีจิ ปติปันโนภะควะโตสาวกสังโคญาทิทังจาตาริปุริสายุคานินาถุริสปุกลาเอสาภะควะโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักีิเนยโยอัญชาลีการนิโยอนุตารังปุญญา เคตังโลกาสติ โมพุทธายพระพุทธไตรรตนะยานมณีนปราศีสหสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังคโฆยะธพุทโม,มนาพุทธปูชาธรรมมาปูชสาสางฆปูชาอาคีทานังวรังคัน วันลีจะมหาเทรงอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสาพโสพุทธทธรรมสังคปูชมินมโมพุทธทยายพระพุทธไตรัตนายา ภราสีสหัสสุธรรมมาพุโทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุธทธปูทชาธรรมมาปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรัอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทา โสภูธธรรมมาสางขปเจมินาโมพุทธายพระภูธไตรรตนายานิโนภราสีสหาสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสางโฆยะธา โ,โมนาพุถะปชาธรรมะปชาสางขะปุชาอาคีทานังวรังคันทังสิวะเลียจะมหาเทรังอหังวันธามิตุระโต สังฆาปูเจมินโมพุทธายพระพุทธไตรรัตนญาณานีนภราสีสหสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆญาธพุทโมนาพุทธปูชาธรรมมปูชาสังฆปูชาอาคีทานังวรัง วันลีจะมหาเทระหังวันธามิทุระโตอหังวันธามิธาตุโยอ,ห,โยอหังวันธามิสาปโซโปุ ธรรมมาสังคปูชจมิณโมพุทธายพระพุทธไตรรัตนญยานมณีนภาราศีสหสัสุธรรมมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยาธาพุทธโมนะพุทธปุชาธรรมมปุชาสังคปูชาอาคีทานังวรังค มหเทรังอหังวันธามิทุระโตอหังวันธามิทาตุโยอหังวันธามิสาภโซพุทธรรมมาสังคปูเชมินโมพูทธทยยพระพุ้ทไตรัตนายานีนพราศีสหัสสุธรรมมาโพธโทธรรม สางโคยะธาพุทธโมนพะพุธะทพธปูชาธามปูชาสังฆปูชาอาคีธานังวรังคันทังศีวลีจะมหาเทรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิธาตุโยอาหังวันธามิสาพะโซ ทธรรมสาสามขปเชมินโมพุธายะประพุทธไตรรัตนาญาณมณีนภารสีสหสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโคยาธาพุทโมนาพุทธปุชาธรรมมปุชาสังขปุชาอาคีทานังวรังคัง ทางสีวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวัน ามิทาตุโยอาหงวันทามิสาพโสพุทธธรรมมาสังคปเชมินโมพุทธายพระพุทธไตรรัตนายานมณีนพราศีสหสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมมปู ปูชาสังคาปูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเทรังอหังวันธามิทุระโตอหังวันธามิธาตุโยอหัง มิสามภโสพุทธธรรมมาสัมขปูเจมินโมพุทธายพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโพยธาพุทโมนาพุทธปูชาธรรมมปูชาสัมขปูชาอาคี ทานังวรังคันทังสีวะเลจะมหาเทรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสาพโสโซผูธรรมมาสังฆปูเช พิพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภลาปตาปัดจิกานัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนราคังพันธามิสัพพโสสัพพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภลาปตาปั เจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเทนราขังพันธามิสาพโสสราเพีพุทธาทรเพธรรมาสราเพ,พสังฆาพลังปัตตาปจัจเจกานันจะยังพลังอรหัน ตเตชีณารัคังพันธามิสาพโสสัเพีพุทธาสาัเพ,พีธรรมาสาัเพ,พีสังคาพลาปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตเตชีณารัคัง จะยังพละอรหันตานันจติเชนราคันพันธาไมสาพาโซอระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาบุตทังภะคะวันตังอะภิวาเดมิ สวาขาโตภะคะวะตาธรรมโมธรรมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกคสังโฆสังฆังนะมามิพุทธังอาทิฐามิธรรมังอาทิฐามิสังฆังอาทิฐามิ